สวัสดีครับพี่น้องนะครับมากันอีกแล้วนะครับ ภาพเก็บตกงานลอยกระทงนะครับ ที่สวนสาธารณะหนองพระแลอุตรดิตถ์นะครับบ้านผมนี่เองนะฮะ ก็ชมกันไปมีอะไรให้ชมก็ชมกันไปนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปไปเยอะนำมาฝากกันนะครับ มีอะไรบ้างดูกันไปนะครับผม อ่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ สารพัดสารเพมาให้ดูกันนะครับ จากงานเก็บตก อ่านะฮะของงานลอยกระทงที่ผ่านมานั่นเองนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฮะ สวัสดีครับ